สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนนะผมมื้อนี้ผมส่องอีสานสไตล์อินดี้ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งขี้เกียตาไม้ครับพี่น้องครับผมขี้เกีย ตานกอินทรีครับพี่น้องครับผมนี่ครับ เป็น ขี้เกียตาไม้ของประเทศไทยเฮาครับพี่น้องมาลุ้นมาส้มบันเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องมื้อนี้เฮามากับอาจารย์เมธีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมหรือว่าอาจารย์เทพธนูทองนะครับเนาะ
นอนหัวกระตื่น
มาเบิ่งกันครับนี่ครับ
แต่งไฟ
อันนี้เป็นขี้เกีย
อันนี้เป็น มือที่ผสมแล้ว
เป็นมือผสมแล้วนะพี่น้องเนาะเป็นของกัน
ครับ นี่แหละตาอินซี่นี่แหละ
ตา นกอินทรีครับพี่น้องเนี่ยครับ เขาสิกำไปจุดให้เบิ้งพี่น้องครับผม
ลำตัวที่ผสมแล้ว
เป็นมือล่ำโตเด้อพี่น้องเด้อมาให้เบิ้งกันพี่น้องครับผมนี่ครับอยู่ในมือผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เขาอัดเป็นบังออกมาแล้วเด้อพี่น้องมือนี้สิไปปล่อยเบิ้งครับพี่น้องครับ มาลุ้นมาส้มกันเบิ้งครับพี่น้องขนาด2 นิ้วครับผม ของอาจารย์เทพธนูทองครับพี่น้องเฮา สิไปจุดที่สารคามครับมือนี้ครับเนี่ย เสร็จแล้วกับไฟครับอาจารย์ครับ <coughs> มาเบิ่งกันพี่น้องที่มองร่องมือครับผมเนี่ย ว่างเสร็จแล้วบัดนี้คือมีแต่ห้อยร่องเห็น เอาว่างไว้พื้นหรือเอาว่างไว้ใส่ครับ
ว่างไว้หั่น
ว่างไว้นี่บ่ เอา บัดนี้พี่น้อง มาลองกันเบิ่งครับผม นี่ครับ เอาหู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  หูหูหูหมุนเลยพี่น้องหมุนเลย
เหี้ยดีอยู่เดะ
อู้ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม โอ้ ขี่กับบ่ค่อยมีเลยพี่น้องครับผมเนี่ย
ครับ
นี่ครับผม ถือ
ดีอยู่
ว่าดีอยู่พี่น้องครับผม
ใจเป็นแต่ใจยาวดี อันนี้เป็นมือที่เราควงออก
อันนี้มือข่วงออกครับพี่น้องนี่ครับผม
บางที่สิไปมื้อนี้ล่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจุดมองนี้แล้วสิพายางไปเบิ้ง บังเที่ยวอัดเดี๋ยวเลยพี่น้องเด้อ อันนี้จุดมือข่วงให้พี่น้องเบิ้งกันครับผมสองกล่องครับนี่หนึ่ง สองครับเนี่ย ถ้าเบิ้งมันสิโดดใส่กันบ่ มาเบิ่งกันพี่น้องครับ มือควงครับพี่น้องครับของ
เบิ่งมันสิขึ้นบ่
ตานกอินทรี <laughs>
เขาก็เฮ็ดคือกันเด้อครับ
เบิ่งพี่น้องเอาบ่ติด <laughs> นี่ครับพี่น้องลุ้นกันไปพี่น้องครับผม
ไม่บ่ดี ไม่ไผบ่
เป็นมือควงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็อาจสิฮู้จักอยู่ดอกครับพี่น้องมือควงก็คือมือออกมาจากบั้งไฟครับพี่น้อง
พ่อ
อันที่เฮาอันขวนหูออกมาพี่น้องครับผมเจาะหูออกมาครับพี่น้อง
พ่อบั้งไฟเขาเจ้ารู้จักอยู่ดอก
นี่ครับพี่น้องเอา วู้ วู้วู้โอ้มันแห้งอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ว่ามันบ่แห้งผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆพี่น้องอย่ามันลวกขนตา โอ้โห วู้ วู้
ขึ้นเพิ่นแม่นสิบ่เหลือดอก
โอ้ บ่พี่น้องครับน่าจะบ่พลาดดอกพี่น้องครับผม จังไดก็มารอลุ้นรอส้มกันเบิ่งครับพี่น้องครับผม บั้งไฟไปจุดมื้อนี้ขนาด2 นิ้วครับอัดเรียบร้อยไปเบิ่งบั้งไฟกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นบั้งไฟ2นิ้วครับพี่น้องครับผม ที่อัดออกมาครับพี่น้องของขี้เกียจตานกอินทรีครับพี่น้องครับผมนี่ครับ
ที่เขาจุดมือมาหั่น
อันที่เขาจุดมือให้เบิ้งเมื่อกี้แล้วครับพี่น้องครับผมนี่ครับ มาเบิ้งกันครับสิเป็นจังไดครับมื้อนี้สิไปจุดให้เบิ้งกันเลยครับพี่น้องนี่ครับ ของขี้เกียจตานกอินทรีครับพี่น้อง หจกครับ
บังแรกเด้อครับนี่หัวก็เคยเฮ็ดเด้อนี่
องค์อ้อม <laughs> บังแรกนะครับพี่น้องครับผมของอาจารย์
บังแรกก็มาใส่บังยาวเลย เมตร 16
<laughs> บั้งไฟบั้งนี้ความยาวที่ เมตร 16พี่น้องครับผม1 เมตร 16 เซนติเมตรเด้อพี่น้องเด้อครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 7.9 กิโลครับพี่น้องบั้งนี้ น้ำหนักบ่หลายนะครับพี่น้องเฮา เน้นเอาบั้งยาวไว้มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดครับพี่น้องนี่ครับ โอ้งามแฮงพี่น้อง สุดยอดเลยปานบั้งไฟหมื่นพี่น้องครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
อันนี้เป็นโลโก้หัวของค่าย
โลโก้หัวของค่ายว่าซั่นครับพี่น้อง
บ่ให้คือไผ
<laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง
เราต้องว่าซื้อไฟมาปล่อย
โอ้อัดได้งามคักงามเนี่ยพี่น้องครับหัวเนียนกริบเลยพุ่นนะ โอ้
สูตรบ่ล้าง
ยพี่น้องครับ อันนี้เป็นสูตรบ่ล้างเนาะครับเนาะ
ใส่ต่อจุดเลย
โอ้นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรบ่ล้างหูเด้อครับพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องครับ
เสียบต่อจุดเลย
เสียบต่อจุดได้เลยว่าซั่นล่ะครับพี่น้องเมตร 16 เซนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน
ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจ
ผู้ใดสนใจพี่น้อง
ของผู้นั้นเลย
ติดต่อเข้ามาได้ครับผมพี่น้อง ทางเพจและทาง YouTube เฮาเลยครับพี่น้องครับผม บังยาวๆแบบนี้เลยครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องยาวแฮงพี่น้องครับผม โอ้ยพี่น้องปานบั้งไฟหมื่นครับผม
ใส่สูตรบังเลย ล้างมานำ
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เนี่ยครับโอ้โถ ว่าจะเคยพ้อพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันพี่น้องครับผมเอา เฮาสิเดินทางไปจุดกันครับพี่น้องที่สารคามครับมื้อนี้ครับผม
บ้านหนองเหล็ก
บ้านหนองเล็กครับพี่น้องเอา
เรดาร์ทรง
เรดาร์ทรงแล้วครับพี่น้อง ทีมงานคุณภาพเฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผม มื้อนี้
รอชมผลงานมาเรื่อง
อ่ะรอลุ้นรอชมครับพี่น้องครับผมสิเป็นจังไดครับผมถ้าเบิ่งกันครับผมหจก.องค์อ้อม นี่ครับพี่น้องเจริญการค้า
ขอบคุณผู้สนับสนุนขี้เกียจมาให้ทดลอง
นี่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณผู้สนับสนุนครับผมขี้เกียจมาให้ทดลองครับพี่น้องหจก.องค์อ้อม เจริญการค้าจำกัดเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ปีซ่าเป็น ผู้ผลิต
เนาะเป็นเจ้าของขี้เกียจ ตาไม้ของประเทศไทยครับพี่น้องครับผมตานกอินทรีครับนี่ครับ มาเบิ่งกันพี่น้องครับผมไปเบิ่งกันอยู่ฐานจุดครับสิเป็นยังไงครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งครับผม ขี้เกียจตานกอินทรีครับถ้าเบิ่งครับ เอากลับมาหอดสนามแล้วครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับผม มากับทีมงานตระกูลวันครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เฮานี่ครับมากัน3บังครับมามื้อนี้ครับเอาถ้าเบิ่งครับพี่น้องครับผมขี้เกียจตานกอินทรีครับสิเป็นจังใดครับพี่น้องครับผม รอลุ้นตอนบั้งไฟขึ้นครับถ้าเบิ่งครับผม
เอาเทพธนูทองจับสายมา65 75เทพธนูทอง วันนี้ป่าไหวบ่ล่ะ
<laughs> วางสั้น
มันอ่อนโพด75ไว้อยู่ดีอยู่ครับของ
เอา
เขยนาคาครับ
พร้อมแล้วครับพี่น้อง บังทั้งซ้ายมือของฐานครับบังที่2นะครับพี่น้องครับผม
จอนี่เด้อ
บังกลางๆมูลครับพี่น้อง
เขยนาคาเทพธนูทอง65
เทพธนูทองครับขี่เกียร์
75นี่พร้อมแล้วพ่อ
65 75 ครับ
เทพธนูทองครับพี่น้องจากหนองบัวลำพูครับ 65 75ครับขี้เกียจตานกอินทรีครับขอให้โชคดี
ขี่เกียร์ตานกอินทรีครับ ถ้าเบิ่งกันครับผม เอา
1 2 3ปล่อยครับ
ไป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  เอาไปได้พี่น้อง
บอลนอนอีกตั้งหากครับของเสียตาเมียงาม
เอา จำพี่น้องจำ ไปคักของเพิ่นพี่น้อง
แย่อย่างเร็วแย่เร็วเสียตา
ขี้เกียจตานกอินทรีพี่น้อง
แย่อย่างเร็วครับของเสียตาเมียงามถึงอ่อนถึงนมมาหลายถึงแง่
เอา
เข้าสูตร
ถ้าลุ้นกันเบิ่ง
ธนูทองไปยุปือเปลงแล้วครับของเขยนาคาจบคือการบังไฟเมินครับของเสียตาเมียงามออกเขยนาคาก่อนครับเวลา305
เอา
วินาทีครับเขยนาคา
เป็นเจียวๆพี่น้องครับผม
เสียตาเมียงามครับเวลา93 วินาที
เอา ถือว่าไปได้พี่น้องครับผม
ไปรุ่นโยดีลากวันโยเป็นของ เทพธนูทองจากพี่น้องทั้งหนองบัวลำพูนะ
อ่ะ290ครับพี่น้องเทพธนูทองขี้เกียจตานกอินทรีครับพี่น้องก็ถือว่าผ่านนะพี่น้องเด้อโอเคครับผมกับประมาณนี้ครับผม สุดยอดครับขี้เกียจตานกอินทรีครับ